โอ้อีกนานเลยเนี่ยใช่
ใช่
เลย
คนทำขนมรู้เลย
ดูมาดูนะ มาดูเพื่อนๆค่ะนี่
อันนี้เดี๋ยวแปะแชร์
ไม่มีอะไรทำก็หางานให้กันทำนะคะ ตอนนี้นะคะ
วางงาน
<laughs> ว่างงานมาก
ครัวสบาย
เฉพาะกวนขนมเนี่ยนะคะ ชั่วโมงอย่างต่ำเลยนะคะ กว่าขนมจะเหลืองได้ที่กว่าจะหอมนะคะ แต่ถ้าไม่เอาเหลืองหอมนะคะ ก็จะได้ที่เร็วหน่อยนะคะ
กำลังปั้นแป้งกำลังนวดแป้ง
ใจเย็นๆเอาไหมเอาไหม
นะคะ
อันนี้แป้งอะไรคะสามเหลี่ยม
แป้งทำปอปีเอขนมเปี๊ยะค่ะ
มันมีสองแป้งใช่ไหมคะ มีแป้งน้ำมันแล้วก็แป้ง
ก็ มีแป้งอะไรอะคะแป้งบัวแดง
อันนี้ไม่อันนี้แป้งชั้นนอก
อันนี้แป้งชั้นนอกคือแป้ง
ค่ะ
เนี่ย
อะไรคะ แป้งที่ใส่น้ำใช่ไหมคะ
ก็ใส่น้ำมันด้วยนะ
ใส่น้ำมัน คือทั้งสองชั้นใส่หมดเลยเหรอ
อันนี้แป้งอะไร
ใส่ทั้งสองชั้น
บัวแดง
ใส่ทั้งสองชั้นใช่ไหมคะ
แต่ใส่ต่างกัน
เปโลตุส
แป้งตัวนอกนี่ ผสมกับแปะแซกับไข่แดง
อ๋อ โอเค โอเค โอเคนะคะ
แล้วข้างในอะผสมอะไร
น้ำมันอย่างเดียว
น้ำมันอย่างเดียว
ทำกับข้าวให้เพื่อนกิน
เฮ้ยอย่าเอาภูมิตัวเองออกมาโม้นะทีเนี้ย
นี่นะคะนี่เพื่อนทำแป้งชั้นนอกอยู่นะคะ ใส่ไข่แดง แบะแซนะคะ น้ำและน้ำมันด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาดูแป้งชั้นในนะคะ ว่าเพื่อนจะทำยังไงนะคะ มาดูแป้งนะคะ แป้งที่เพื่อนใช้นะคะ ถ้าแป้งอย่างนี้ชนิดนี้บ้านเราจะมีขายโดยทั่วไปนะคะ แป้งตาบัวแดงนะคะ
แป้งสาลี
หา แป้งสาลีนะคะหาซื้อง่ายนะคะ มีขายทั่วไปนะคะ ว่าไงคะคุณพี่คะ
เริ่มจะเหนื่อยแขนแล้วค่ะ
happy ไหมคะ
happy มากเลยกว่าจะได้กินเนี่ย
ทำไมรู้สึก happy ฝืดๆคะ
มันเหนื่อยแขนนะ
อันนี้มีอะไรมั่งเพื่อนสีตาลแบะแซอ๋อโอเคค่ะ ยังต้องกวนต่อไปอีกนะคะเพื่อนๆนะคะ งานเลี้ยงยังไม่เลิกลาง่ายๆนะคะ
ใกล้จะหยดยังอะโอ
นะก็อีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึง
ถ้างั้นแล้วพอตรงนั้นพอหยดแล้วแกใส่นั่นได้แล้วใส่มะพร้าวได้ละ เอามะพร้าวลงไปกวนได้แล้ว
มะพร้าวนะคะ อันนี้มะพร้าวอะไรอ่ะอ่อนกะทิหรือว่ามันเป็นมะพร้าวขูดเหรอ
มะพร้าวขูดแล้วเอามาปั่น
อ๋อ อันนี้มะพร้าวขูดนะคะ ที่หาซื้อมันเป็นมะพร้าวทึนทึกหรือมะพร้าวบอก
มะพร้าวแบบยังสาวอ่ะ
อ๋อมะพร้าวยังสาวนะคะ ก็คือมะพร้าวไม่แก่นะคะ เอามาแล้วเพื่อนเอามาปั่นอีกทีนึงนะคะ อันนี้ถูกต้องเลยไม่งั้นมันจะเป็นกากมากเกินไปเลยนะคะ มันจะไม่ขึ้นเหมือน
ใจร้าย
ดูเหือดูเหือนะ
ใจร้าย
เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะ
อีกแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆอีกแป๊บหนึ่งนะคะให้มันจับเป็นก้อนกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ แล้วก็
เนี่ยเขาเอาทำตรงนี้แหละแกที่นั่งแก
เพื่อเพิ่มความหอม
ไม่ไปไหน
ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมของมะพร้าวนะคะแล้วก็เกลี่ยให้ได้ที่นิดนึง
ฉันไม่มีน้ำสักขวดแล้วเดี๋ยวแก
เอาไปตั้งไว้ด้านนอกนะคะ
ไว้ไปเต้นคือตูฮัท
นี่คือแป้งชั้นในนะคะเดี๋ยวจะบอกสูตรอีกทีนึงนะคะ
แป้งชั้นในมีแค่แป้งกับน้ำมันแค่นั้นแหละ
ค่ะค่ะโอเคนะมาจะบอกให้หนูทำแล้วทำไมไม่วางมือคะ
ไม่เขาไม่เสร็จตรงนั้นไงพี่ก็ไปไม่ได้
อาโซ โอ
<laughs> พี่ไปไม่ได้
รถมันติด
แล้วทีนี้อันนี้ตัวเองไม่ได้ใช้อันนี้พวกนี้แล้วเนาะเก็บล้างนะ
น้องออนพี่หน่อย
นี่นะคะเอาแป้งชั้นในนะคะแป้งชั้นในนะคะซึ่งมีส่วนผสมแค่น้ำมันอย่างเดียวนะคะเอายัดนะคะ
ได้แล้วค่ะก็โอเคแล้วค่ะ
เอายัดนะคะ เอายัดเอาห่อไว้นะคะเอาห่อไว้แล้วก็คลึงอีกทีนึงนะคะ
พี่หน่อยจะใช้กระมังอ่ะเลือกเอาชีวิตเลือกได้
ชีวิตดีดีชีวิตเลือกได้หมดเลย
ใช่ค่ะมีสามกระมังให้เลือกพี่หน่อยจะเอาอันไหน
เนี่ยค่ะ
เลือกเลย
คลึงเลยนะคะ
พี่หน่อยเอาสามกะละมัง
แบบ แบะนะคะ
เออเมื่อกี้นี่เห็นไอ้นั่นน้องอ่ะถ้วย ไอ้นั่นนะคะน้องออน
ช่วยไหนเนาะ
ไอ้ถ้วยใสๆเมื่อกี้เนี่ย
ช่วยใส่ไหนเนาะ
ก้อนหนึ่งนี่แบ่งได้กี่ก้อนคะแบ่งครึ่งหนึ่งใช่ไหม
น่าจะแบ่งสีนะ
ว่าจะแบ่งสีนะคะ
อันนี้พี่ลวกมาแล้วแต่ว่า
เดี๋ยวมาดูวิธีการนะคะ
ซีอิ๊วขาวเหรอ
โซย่ามิล
อ๋อไม่ มันไม่ไอ้นี่
มาแล้วขอไปขอ
จะให้ฉันกินอะไรนะเอาใหม่ที่ อะไรนะเมื่อกี้นี้
โซยามินเหรอ
ก็แบบเอง
ต้องมือเบาๆมากเลยนะเนี่ยไม่งั้นว่าชั้นมันแตกนะเนี่ย
ถูก ถ้ามือไม่เบานี่พังนะคะ
ชั้นแตกชั้นแตกนะคะ เรียงให้
ที่บ้านกลัวประมาณว่าเล็บ
ใส่ไปครึ่งก่อน
นี่นะคะ ใส่งาด้วยนะคะเพื่อนคะนี่โอทำผิดสูตรนะคะจริงๆต้องใส่พร้อมมะพร้าวนะคะโอลืมค่ะ
อันที่จริงแล้วลืมคุยแล้วลืมคุยโอเค
ลืมใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ดีนะเนี่ยที่ไม่ปั้นแล้วบอก
มันยังร้อนอยู่นะคะยังได้อยู่นะคะ ถ้าไม่ได้ก็ตั้งไฟอีกทีหนึ่งนะคะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ อันนี้งาคั่วนะคะเพื่อน
งาขาวนะไม่ใช่งาดำ
ๆจ้า
หน่อย
แต่พี่จะเอาให้หมดอะพี่น้องบอกให้พี่เปิดพี่เอาหมดเลย
อันนี้ยาดองหรือว่าอะไรคะ
ไม่ใช่อันนั้นก็คือ น้ำผัดไทยค่ะ
อ๋อน้ำผัดไทยซื้อทำไปขายใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โหเข้าใจว่าเป็นโหลยาดองกะว่าจะหิ้วกลับบ้านซะหน่อย สาวออนเชียส <laughs> นี่นะคะนี่ผสมแล้วนะคะเพื่อนนอนบอกก็จะเป็นอย่างนี้ลองชิมดูหน่อยที่ตัวเองเป็นไงมั่ง
อร่อยมากหวาน
อร่อย
หวานน้อย
อร่อยมากหวานน้อยนะคะ ฝรั่งกับคนไทยมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ
เด็กสั่งนั้นยุ่งยาก
เพื่อนๆคะเนี่ยพอนวดเสร็จแล้วใช่ไหมคะแบะๆอย่างนี้นะคะเราก็ห่อเลยนะคะเอาไส้ เก็บไว้ตรงกลางเลยนะคะแล้วก็ห่อเลยนะคะ นี่ นะคะนี่กลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะนี่ หมุนกงกึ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 งนะคะ แล้ว โขดคอหอยมันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะนี่นะคะ
นั่นไปจริงๆขี้มือมันคอยจะออกจริง
คมมีไหมคะ
เอาละค่ะงานนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ
มีอย่างเงี้ย
โอ้ยออกมาเป็น
อันนี้ไม่ใช้แล้วเนาะ อันนี้ก็ไม่ใช้อีกแล้วเนาะอันนี้
เนี่ยถ้าไม่ใส่แบะแซแป้งมันจะแตกง่าย
กีบหนึ่ง
เอาแบบไหนคะเอาน้ำไหม
เอา มันหนาวอ่ะน้องมอน
มันหนาวหรือมันน้อย
เอาแก้วน้ำใหม่เลยนะออนเธอเอาแก้วน้ำฉันเก็บไปแล้วอะ
มันหนาวหรือมันน้อยพี่คะ
ใช่เอาแก้วใหม่เลยนู่นของตัวเอง ก็เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวจะปั้นขนมให้มันผิดไปข้าง ขอบคุณค่ะโชคดีนะคะทุกคนใครอยากกินไหม
นี่นะคะนี่ทาไข่นะคะทาไข่โรยงา
เพราะว่าพอทาไข่เสร็จแล้วต้องโรยงาเลยมันไม่งั้นมันยังเปียกอยู่มันก็จะติดไง
เปี๊ยะอบฟาง
คงได้อะนะ รอญาติเรียกญาติมากิน
ทำให้ยากทำให้ยาก ใช้ไฟ180นะคะ อยู่ที่ประมาณ 20 นาที ขนมที่ทาไข่แล้วนะคะ เตรียมอบแล้วนี่เสร็จแล้วนะคะ นี่ทาไข่นะคะ เตรียมอบอันนี้อบแล้วนะคะ แป้งนี่คะที่ปั้นเป็นก้อนนะคะ อันนี้ที่รอการนวด นี่นะคะนี่ไส้ขนมนะคะ แล้วนี่อยู่ในเตาอบนะคะ เพื่อนๆคะดูค่ะดู ค่ะ อบประมาณ 20-25 นาทีนะคะ อันนี้รอถาดต่อไปนะคะ ที่ทาไข่แล้วยังไม่ได้อบนี่เสร็จแล้วนะคะ ปั้นนะคะ
ตัวเองรอจะเสร็จก่อนเดี๋ยวมันจะตีกันค่ะเดี๋ยวมันจะตีกันเดี๋ยวมันคุยไม่รู้เรื่องนะตัวเอง
ไอ้ลุยเซซัมไม่ใช่เหรอ
เจมลี่ is the best เจมลี่
ใครเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรหนูทำไมหน้าชังจังหน้าเหมือนคริสเตียนเลยอ่ะอ่อน
เอาแล้ว
ฮะ
หน้าแมว
เอาจริงๆนะฉันเห็นมันแวบนึงหน้าเหมือนคริสเตียนเลยว่ะ
จะเอาอะไรพูดมา
ฮัลโหล
แมวมันถาม
จะเอาอะไร
โอ้ย
คุณใจเย็นๆใจเย็นๆ
แต่งแทนได้แล้วนะคะ ขนมอบจากเตาร้อนๆค่ะ
เอ้าห้ามเต็มเหรอ
เราเข้าไปอบนะคะอีก20 นาทีนะคะ ดูขนมออกจากเตาร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆ
น้องเอาชนะออกก่อนได้ไหมเขาจะหาว่าพี่ขี้เมา ข้าวโนเฟส
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ มือทำขนมนะคะมือทำขนมนะคะ นั่นนะคะนั่นมือดื่มนะคะ ทางฝั่งนู้นลำยองฝั่งนี้ลำไยนะคะคนละแก้วกันเลยค่ะ
Telephone nummer ฮะโอเค ไม่
อันนี้น้ำของเราจะอยู่ข้างล่าง อันนี้ของ หมูสี
ว้าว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 
กล้องมันสวยมากเนาะ
ใช่
อ่ะน้องออนคุย
ก็วันนี้ก็พากันมาทำขนมนะคะ
ดูเพื่อนๆ
ก็คือได้ร้อยเท่าไหร่นะพี่หน่อยได้ร้อยเกือบ200ลูกอ่ะ ต้นทุนทำกันก็ประมาณสัก40กว่าฟรัง
ถ้าเพื่อนๆนะคะมาดูนะคะขนมอันนี้นะคะที่เหลืออันไหนลูกไม่สวยก็เอามานั่งกินกันก่อนนะคะส่วนโอก็เอาไปเกือบ10ลูกแล้วนะคะพี่เขาให้อันนี้คือการลงทุน10กว่าเหรียญนะคะแต่ละคนที่จะได้เอากลับบ้านนะคะดูสีหน้าภูมิใจมากเลยนะเนี่ย คุ้มไหมคะเพื่อนๆเนี่ย
คุ้มมาก
ช่วยกันทำนะคะช่วยกันทำนะคะนี่คือ 10 กว่าเหรียญนะคะ
น่ากินมาก
ที่นี่4ลูกเท่าไหร่นะพี่4ลูก
5 ลูก 6 ครั้งค่ะ
5ลูก6เหรียญนะคะ5ลูก6เหรียญอุปกรณ์ทั้งหมด มาเมื่อมามีเกือบ 50 เหรียญนะคะ 50 เหรียญ 50 เหรียญเนี่ยเอามาทำร่วมกันนะคะ ทุกคนช่วยกันกวนช่วยกันปั้นนะคะ แบ่ง 3 ที่นะคะ นี่เท่ากับเฉลี่ยแล้ว 10 กว่าเหรียญเนาะ10เท่าไหร่
ใช่16ฟรัง
16 ฟรัง 16 ฟรัง ใช่ 16 ฟรังหรือว่า 16 เหรียญนะคะ 1 เหรียญก็คือ 30 กว่าบาทนะคะ แต่จริงๆ แล้วเขาขาย5ลูก6ฟรังนะคะ
แต่บางเจ้าขายแพงบางเจ้าขาย4ลูก15
ใช่ บางเจ้าก็ขาย 4 ลูก 15 เหรียญนะคะ ดูนะคะเนี่ย10 กว่าเหรียญ
มีดวงเทียน
คุ้มมากเลยนะคะ ถ้าใครมีโอกาสนะคะ ก็พาลูกพาหลานทำนะคะ ช่วงปีใหม่นะคะ ถ้ามีเตาอบที่บ้านนะ ดูนี่ค่ะ ดูนี่ค่ะ ได้เป็นกิโลเลยค่ะนี่นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังแบ่งขนมกันนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็น 3 กอง โอก็เอาไป 7-8 ลูกนะคะ กลับบ้าน ก็ลงทุนไปเท่าไหร่นะออน วันนี้กี่
48ฟรังค่ะ
48 ฟรังนะคะ เขาแบ่งกัน 3 คนนะคะ โอไม่เอานะคะ
ก็จะได้ประมาณเกือบ170ลูก
170 กว่าลูกถึง100เกือบ 180 ลูกนะคะ ทั้งหมดนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ ติชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ Ohjee ด้วยนะคะ ค่ะ ดูขนมนะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย